มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการขึ้นดอกหายหมดของ Honda Click นะครับ ตัวนี้ เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ เป็นสี่เป็นแปดฟันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าทำกุญแจร่วงหายนะครับในลิฟต์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งมาบริการถึงที่นะครับ ขึ้นดอกใหม่ให้นะครับ แท้ศูนย์ นะครับ โดยไม่รื้อไม่ถอดเบ้านะครับ ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป ปิด ไอ จี on ได้ครับ ไฟขึ้นนะครับเนี่ยล็อก unlock ได้นะครับลื่นปื๊ดนะครับ มาล็อกคอก็ได้ด้วยนะครับ ล็อกคอนะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ มาเราจะ test ตัวเบาะด้วยครับ โอเค นี่เบาะนะครับ เสียบเข้าไป บิดได้เลยน่ะเปิดได้นะครับ อ่าล็อกปิดอีกทีนึงโอเค ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยในการ ขึ้นดอกหายหมดของ Honda Click เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ ติดต่อมาหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ เบอร์นี้นะครับ มีรถ mobile วิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ขอบคุณครับอ่ะส่งมาให้พี่เขาหน่อยอ่ะลองพี่ลองหน่อยจ้า ลองดูสิใช้ได้จริงหรือเปล่า เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดไหม เสียบเข้าไปตรงๆ อ่าฮะ
ต้องถือก่อน
โอเคอ่าถือก่อนนี่ถือก่อนนะครับ นี่คือ ราคาที่เราขึ้นดอกใหม่นะครับอ่าเรียบร้อย
เออโอเคเลยโอเค
โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวพี่ทำกุญแจเอ่อคอกแล้วนะ
ได้จ้ะไปหาที่โลตัสเลยจ้าจ้าจ้า